นี่ อันนี้เป็นเกาะอยู่กลางน้ำ เป็นเกาะ แดดส่องตา วันนี้ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะ แดดแรงนิดนึงดูดิ ยืนอยู่บนเกาะกลางน้ำ ต้นมะพร้าว นี่เห็นไหม โคตรสวยอะ อูคาเฟ่ แอนเขียวใสนะไม่เกี่ยวคุณนะดูดิ นี่มีโฮมสเตย์ด้วยนะ อาหาร กาแฟเครื่องดื่ม หลายชนิดเลย บริเวณนี้ทำเป็นชายหาด
หมูเกยตื้นค่ะ
วิวเหมือนชายหาดทะเลเลยอ่ะ ตอนนี้ผมอยู่ ที่เกาะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาอยู่ที่ ตองอูคาเฟ่ แอนด์รีสอร์ทครับ ดูบรรยากาศครับ ดูน้ำดิ น้ำสวยมาก น้ำเป็นสีเขียวอะ เขียวใสนะไม่เขียวขุ่นนะดูดิ มองเห็นตัวปลาเลย ชื่ออะไรอ่ะ อืม ตัวนี้ก็สวย ชื่ออะไรครับ น้องนก น้องนกชื่ออะไรครับ อืม น้องนกไม่ตอบนะ สวยมาก อีกตัวหายไปไหนแล้ว อ๋อ นู่นนะ นี่นั่นอีกสองตัวนะ น่ารักจังเลย บรรยากาศ tongau คาเฟ่ อากาศดีมาก ผู้คนเขาก็มาถ่ายรูปกันนะ ตกแต่งร้านได้แบบวิวสวยมากนะ ผมเคยมารอบหนึ่งแล้ว ตอนนั้นยังทำไม่เสร็จ ตอนนี้สมบูรณ์แล้ว สวยงามครับ ที่นี่มีโฮมสเตย์ด้วยนะ ที่เป็นแบบ กระท่อม กระท่อมติดแอร์ มีจานดาวเทียม มีหลายหลังเลยนะ สำหรับ นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาก็ สามารถแวะค้างคืนได้นะ มีอาหาร กาแฟเครื่องดื่ม หลายชนิดเลย บรรยากาศก็สวย สวยมากๆ บริเวณนี้ทำเป็นชายหาดนะ หาดทราย มีหาดทรายนะ กู๊ดวิว เราแวะทุกร้านที่มีขาย
น้ำมะพร้าวเหรอ มันมีน้ำมะพร้าวปั่น
เออเอาเอาเอาน้ำมะพร้าว
หนึ่งสอง
ใช่ น้ำเขียวมาก ดูดิ น้ำเขียวยังไงน้ำทะเล ตรงไหนร่มอ่ะ อันนู้นนะ อันแรก อันแรก อันแรกนี่ร่ม เป็นนอน เป็นนอนเปเลย อืม นอนเป
นี่ไงอันนี้สีขาวโอ้
ร่วงไหม
พี่หมายรอก่อน ให้พี่หมายรอก่อน
ไม่ร่วงไม่ร่วงไปได้
ให้พี่หมายลองก่อน หมายลงไป
เล็กลงไปนอนแล้ว
เอาไว้เร็ว
ไหน เดี๋ยวพอจะขึ้นแล้วก็ขึ้นไม่ได้
นู้น ต้องไปริมนู้นเลย
มันหรอ
ต้องไปริมไกลๆนู้น
กลัวกลัว
หมูก็ไอ้ตื้นค่ะ
กลัวเกิน
ต้องนอนท่าสบายใจด้วยป่ะ
ถ้าสบายใจแต่สองลูกตาเนี่ย
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ดูดิ วิวเหมือนชายหาดทะเลเลยอ่ะ อันนี้อยู่ที่ลพบุรีนะ ตอนนี้ผมอยู่ ที่เกาะ อันนี้เป็นเกาะ มีทหารเกาะเกาะกลางน้ำ อันนี้เป็นเกาะอยู่กลางน้ำ เป็นเกาะ แดดส่องตา วันนี้ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะ แดดแรงนิดนึงดูดิ ยืนอยู่บนเกาะกลางน้ำ ต้นมะพร้าวนี่ โคตรสวย
I ain't never letting go.